บอกได้เลยค่ะว่า ถ้าใครกินผักสดอินทรีย์จากครอบครัวน้องปูน เด็กชายฤกษ์นฤมิตรเสริมผล จะแข็งแรงสุขภาพดีจริงๆ
แตงกวากะเพรา ผักกาดเขียว กระชาย อีกหลายอย่างที่มีอยู่ในสวนนี้ ปลอดภัยครับ ไร้สารเคมีครับ
ปูนมาช่วยเก็บผักช่วยมัดช่วยขายสัปดาห์ละ3 วัน ป้ากับลุงให้รางวัลเป็นกำลังใจค่ะ
ได้วันหนึ่ง 20 3 วัน รวมกันเป็น 60 นำไปฝากธนาคารโรงเรียนครับ คิดว่าน่าจะทำให้เรามีอนาคตครับ
โรงเรียนธนาคารโรงเรียนบ้านกันตรงเปิดทุกวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 3 โมง เด็กชายปูนมาฝากเงินเป็นประจำ โรงเรียนนี้ขนาดเล็กๆ นักเรียน 94 คน ครู 6 คน ฝากกันทั้งศิษย์ทั้งครูเพียง 11 เดือน มียอดเงินรวม 250,000 บาทแล้วค่ะ
คติประจำใจของผมคือ ออมวันละนิดชีวิตจะแจ่มใส อนาคตจะก้าวไกล ห่วงใยครอบครัวครับ